ขึ้นนะ
สวัสดีครับผมวันนี้คือรายการ จอมปลวก FM นะครับที่คนลูกทุ่งนะฮะผม สวัสดีครับดีเจขจรดก
สวัสดีครับ ชื่ออะไรวะ
ผมชื่อพรศักดิ์สองกบครับผม
<laughs> ชื่อพรศักดิ์ส่องกบนะครับ
ใช่ครับผมวันนี้มาดู
มาดำเนินรายการเป็น
ซิง เป็น
วิทยุ
ชุมชนครับชุมชนคนรักลูกทุ่งนะ
ชุมชน ชื่ออะไรนะครับขออีกทีเพื่อความเชื่อถือ
จอมปลวก FM ครับผมจอมปลวก FM 0 5 5 3 4 4 4 5 5นะครับผม
สื่อในแห่นี่ใครครับ
ศูนย์เฮ่เฮ่นี่มันเคยอดีตที่ผ่านมาที่เคยฟังศูนย์เฮ่เฮ่นะครับผม
ครับมันเดี๋ยวมีทางบ้านขอเพลงมา
เดี๋ยวฟัง ฟังส่งไปมาอ่านโทรศัพท์
เพลงแรกเลยแล้วกัน
เดี๋ยวมาตัดไปครับดีเจพรเอ้ยขจรดกสองกบไม่ใช่นามสกุลผม
<laughs> นั่นมันมึงแล้วครับเฮียครับ
อ๋อขอโทษครับผม
มึงต่อยกูยิ้ม
너로 인해 하루에도 나는 몇 번씩 Up and down, don't let me down. 난 울어 매일 밤. No, no, stop breaking my heart.
สวัสดีครับ พวกเราจอมปลวกครับ พวกเราก็ อ้าว ไอ้เนี่ย เป็นไร
หมดสุขภาพ
เข้ารายการอยู่ดีๆนอน
อ้าว สุขภาพไม่ดีช่วงเนี้ย
เป็นไร
ความดัน
ใครบอก
ไม่รู้คนข้างบ้านบอกเมื่อคืนนะ โทรศัพท์มาตอนตี 4เราคบกันมานานเนาะ
ก็
คือ
10 กว่าปีนะเกือบ 20 ปีได้
10 กว่าปี ตั้งแต่สมัยอะไรมัธยมหนึ่งแล้วยังไงบ้างเขาเป็นมา
ก็คือตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันดีๆเนี่ย
เออ
พักๆเริ่มแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นก็
เออใกล้ชิด
รู้สึกว่า จะอ่อนไหวบ้าง
อันนี้ทำรายการหรือมึงมาเปิดเผยชีวิตคู่เกย์กันนะครับ
ก็มันก็ต้องเกริ่นให้
อ๋อต้องเกินต้องเกินไป
รับรู้นิดนึงอะ หลังๆก็เริ่มแบบแอบได้เสียกันบ้างอะก็นะ
เออ คิดอะไรกูเนี่ย
คิดก็คิดนิดหน่อยอะ น่ารักอย่างเงี้ยตลอด
เย้ หัวล้านด้วยเย้
รักกันตั้งแต่ผมดกยันผมขาว
ผมขาวตอนนี้
ผมขาวไม่พอแถมร้านอีก
ไม่พอ สัตว์เสือกล้านอีก
มีน้อยด้วย อ่า
อย่าไปพูดถึงมันฮะอย่ายุ่งกับผมเลย
ครับครับ ก็
ก็กันเรื่อย
พอเวลามันผ่านไปเนี่ย น้ำหนักมันก็มากขึ้นเนาะ
ๆมาขึ้นเลยอ้วนเลยเนี่ย
ดูเมื่อก่อนอะดูเมื่อก่อนอย่างตอนที่
เออ
ต้นรายการนะ
เออไม่ผอมนะ
ตอนนั้นหนักหนักกันเท่าไหร่ตอนนั้น
อุ้ยหนักเท่าไหร่ แปดเอ้ย75ตอน 75
ตอนนั้น 75ตอนนั้น มึง75
เออกู 75
กูนี่ประมาณ60อะ
60
60พอดีแล้วนะ
เออผ่านไปกี่ปีวะนะ 2 ปี
2 ปี2 ปี2 ปีตอนนี้ขึ้นมา 25 โล
โอ้โห ทำไมขึ้นเยอะกันเนาะ
นอนทับเส้นอ้วน
มีเส้นอ้วนเป็นไงวะ
<laughs> นี่คือนอนนะนอนตะแคงมันนอนทับแล้วมันจะกึดทีนึงแล้วก็หิวข้าวบ่อย
เหรอ เออวะ
<laughs> ใช่ปะ
ได้แล้วนะไอ้เหี้ย
ทีนี้เราก็เลย จะมีการแข่งขันกันเนาะ
เออ
สักนิดนึงเพราะดูแลสุขภาพเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้เบาหวานเริ่มขึ้นแล้ว
คือใช่ขึ้น
เดี๋ยวเราจะมาไฟกันสักนิดนึงเรื่องนี้นะเพราะว่าเพื่อสุขภาพด้วย
ได้ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมรู้สุขภาพแล้วกูอยากผอมไง คืออยากดูดีเหมือน2 ปีที่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าแต่ก็พยายามให้มันดีแล้วกัน
ก็
ประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันทุกสัปดาห์นะครับว่าพวกเราจะลดกัน
ทุกสัปดาห์
ได้เท่าไหร่เพราะว่าเราจะแข่งกันด้วยว่าใครลดได้มากกว่า
ติดตามกันดูนะครับ
คือจะบอกก่อนว่าทำไมผมต้องสู้กันเพราะว่า
อ่า
มันมีแรงกดดันเพราะว่ามันมีการลงโทษด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ก็เดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเข้ามาสู่ช่วงฮอตฮิตติดกระแสกันเลยนะครับ by เว็บฮอตฮิตพิษโลกทุยของเรานะฮะ
ลง
อะไรของมึงเนี่ยครับ เอาขี้หูไม่ดม
หูเน่า หูเน่า
ซึ่งเว็บนี้เนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวติดกระแสต่างๆของคนพิษณุโลกนะฮะ
มีทุกอย่างเลยที่คนพิษณุโลกอยากรู้หรือว่าคนต่างจังหวัดก็ได้เนาะที่เข้ามาแล้วแบบ
ใช่
เฮ้ยพิษณุโลกนี่มันมีอะไรบ้างวะอะไรอย่างงี้คือ
ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบว่ากูอยู่สมมติกูอยู่อยุธยาอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยอยากเที่ยวพิษณุโลกว่ะแต่รู้จุดหมายว่าจะมาวัดใหญ่ หิวข้าวอ่ะ
กินอะไรดี
ไม่รู้สิทีเนี้ย เราก็
ก็เข้ามาดูเลยเว็บนี้มีหมด
ใช่เราจะพาไปใช่
ครับผม
นะฮะ
ก็หลักๆก็จะมีฮอตฮิตติดกระแส
อ่า
มีอาหารด้วยสถานที่ท่องเที่ยว
อ่า อ่า
วัยรุ่นแฟชั่นก็มี
แฟชั่น
อะไรที่มันฮอตฮิตที่แบบว่าเอ้ยวัยรุ่นเขาทำกันหรือว่า
เราก็จะนำเสนอไป
อย่างยกตัวอย่างช่วงนี้
อ่า
มีร้านตัดผมอยู่ร้านหนึ่ง
อ่า
คือแบบว่าฮิตฮิตมากเลยแบบทรงวินเทจ
แล้ว อย่างกูนี่ตัดได้ไหมเนี่ย
อย่าง <laughs> ตัดได้
ฮะเขา
ถ่ายข้างเป็นวินเทจหน้ามึงวินเทจอยู่แล้ว
เออใช่
เดี๋ยวไปตัดดูก็ได้เดี๋ยวไปลองดูก็ได้
ต้องไว้ผมยาวข้างนี้ไหมแล้วก็ปาดมา
บาร์โค้ด
<laughs> บางคน
ได้นะ
เขาเซเว่นแล้วติ๊ดๆอะไรเงี้ย
แต่สำหรับมึงก็ประมาณ3 ปีถึงจะยาวขนาดนั้น
เออใช่เนาะกูลองไว้แล้วไว้ไม่พอเสือกร่วงไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวลองไปปรึกษาน้องก็ดูรู้จักกันน้องเอฟ
เออเดี๋ยวลองสนใจ
เป็นช่างตัดผม
แล้วเราก็มาถึงร้านนะฮะร้านไหนร้านตัดผมอยู่ไหน
ไม่รู้ก็ไม่เห็นมันเป็นร้านเสื้อผ้าไอ้ร้านนู้นเปล่าวะ
ร้านนู้นดิร้านนู้น
ร้านนู้น
น่ะอะไร ตัดผมเห็นคนตัดผมเพียบเลยน่ะ
ไม่น่าใช่
ก็ไม่น่าใช่อีก
หัวหุ่นเพียบเลยไม่น่าจะวินเทจนะครับผม
ไม่น่าไม่ใช่วินเทจแต่ผู้หญิงเออ แล้วเราจะไปดูตรงไหนเนี่ยข้างในนี้ใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าหน้าร้านมีเวสป้าจอดอยู่
ก็นี่ไงก็มาถูกทางแล้วนะมีเวสป้าจอดอยู่อ่ะ
กูว่าน่าจะใช่แหละ
ก็ต้องเข้าไปดูอ่ะ
เดี๋ยวลองไปถามเขาดูคือร้านจะแบบว่าวินเทจเลยวินเทจกังๆหน่อยกังๆมีเวสป้าจอดอยู่ข้างหน้า
วินเทจมี ใช่ ใช่อันนี้คือจุดเด่นเลยมีเวสป้าสีขาวจอดอยู่ข้างหน้า
แต่เขาตัดข้างบน
แล้วเข้ามาเลย
เขาตัดผมข้างบน
ใช่แล้วก็ถามเขาเลยว่าพี่ตัดผมหน่อย เขาบอกเออเจอข้างบนเลย ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เดี๋ยวไปคุยกับเขาดีกว่า
เดี๋ยวไปคุยกับเขาต่อโอเคครับ
รายละเอียดเป็นไง
She's got a satellite dish and she watches porn. Been breaking hearts since she was born. Stung me with a look like a killer bee. What does that alley cat want with me? Let's go. She never wears a heart on her sleeve. She said you gotta feed the cat before you leave. Butterflies flying all around her leg. I said, please now, baby, don't you make me beg. Well, one day I'm gonna make her mine. She's gonna be my feline. In the middle of the night, she starts to whine.
คือคนมาตัดผมนี่เขามาช่วงอายุเท่าไหร่บ้างอะที่มาตัดอะไรพวกเนี้ย
ส่วนมากก็จะเป็น ก็สักมัธยมอย่างเงี้ยก็ถึงสัก40ก็มีพี่
อ่า อ๋อ
แต่มัธยมก็จะตัดไล่ข้างกันครับแบบเพราะไว้ผมยาวไม่ค่อยได้เขาจะเซ็ตไม่ค่อยได้
อ่าฮะ ฮะ
แต่ส่วนมากที่แบบ ฮิตๆก็พวกปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับปีหนึ่งปีสองก็จะเซ็ตผมได้ตัดได้ทุกสไตล์ครับแต่ส่วนมากคอนเซปต์จะแบบ ไล่ fade เงี้ยครับมันจะสวยพี่
ซึ่งร้านนี้คือแบบว่าเป็นที่แบบฮิตเลยสำหรับเด็กในพิษโลกวัยรุ่นในพิษโลกเลยใช่ไหมตอนนี้
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อ่าใช่ไหม
ก็
แล้วถ้า
ถ้านึกถึงวินเทจก็ต้องนึกถึงร้านนี้อะ
อ่าแล้วพี่จะมาไงสมมติพี่คนต่างจังหวัดอะแต่ว่าอยากจะมาตัดผมที่เนี่ย เรามาไงอะ เรามีจุดเลยสังเกตไหมว่าเราจะมายังไงที่นี่
ถ้ารู้จัก ปทุมทองของจังหวัดพิษณุโลกอะนะครับ
อ่าครับ
จะอยู่แยกสุรศรีเป็นแยกศูนย์การค้าปทุมทองครับ
อ่า
แถวแถวแยกนี้จะมีจุดเด่นคือสถานีดับเพลิงครับ
อ่า
ดับเพลิงใกล้ที่สุดครับแล้วเนี่ยเราก็จะมีโรงเรียนเสริมสวยครูโจ
อ่า อ่า
เป็นโรงเรียนใหญ่ตรงกลางแยกก็จะเป็นจุดเด่นได้ครับมาจากทางหอนาฬิกาจะสะดวกมาก
ฮะ อ๋อ อ่า
คือสองอย่างที่เป็นจุดเด่นหน้าร้าน ถ้าวันไหนเข็นรถเวสป้าออกไปก็จะบอกว่ามีเวสป้าจอดหน้าร้าน
อ่า
ประจำทุกครั้งครับ
ถ้าไม่เข็นออกไปอะ
ถ้าเข็นออกไปก็จะมีหุ่นโชว์เสื้อผ้ายืนอยู่ใช่
อ๋อหุ่นยนต์เสื้อผ้าโอเคอันนี้เมื่อกี้ทรงอะไรนะที่เขาฮิตกันอะทรงอะไรนะ
นี่ก็บูกี้พี่
บูกี้
ถ้าเรียกเต็มถ้าเปิดร่องก็เขาเรียก scumbag boogie อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วตัวพี่เองทำได้ไหม
ก็จะแบบ
ตัวพี่เองนี่หมาแหงนได้ไหม
พี่ตัดผม
หรือ อ๋อทุ่งหมาหลงก็แบบตัดเป็นคอกวัวตรงกลางกลมๆเลย ก็คือเหมือนน้องเขาจะแนะนำว่าพี่ไปไว้ผมให้ยาวก่อนแล้วก็มึงค่อยมาตัด
เดี๋ยวสัก7 ปีอะแว่นออก
ตัดให้ยาวไม่ได้นะพี่
<laughs> ฮะตัดให้ยาวไม่ได้
She's gonna be my feline. In the middle of the night, she starts to She's my alley cat.
ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ถึงประมาณสักเดือนธันวาครับปีหน้าผมก็จะย้ายไปอยู่ร้านแถวอยู่ตรงถนนคนเดินครับแถวซอยข้างในวัดจันทร์ครับ
อืม
ก็เป็นชื่อร้านอาตูเดอะบาร์เบอร์ครับ
ครับผมครับก็ฝากไปด้วยครับอาตูเดอะบาร์เบอร์
I'm gonna make her mine. She's gonna be my feline. In the middle of the night, she starts to whine. She's my alley cat. She's my alley cat. She's my alley cat.
ในอนาคตเร็วๆนี้ครับ ประมาณสิ้นเดือนเนี้ยครับ ก็มีร้านที่บ้านคลองครับ ชื่อร้านฟังครับฟังเดอะบาร์เบอร์
ฮะ ฮะ
ครับ อยู่แถวๆเซเว่นบ้านคลองเยื้องๆกับบางลำร้านบางลำพูครับ ติดกับโกดังเทพวรชัย
ฮะ
ครับร้านใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อ๋อ
ตอนนี้ติดแอร์ก็คาดว่าจะเปิดก่อนวันสิ้นเดือนนี้แน่นอน
แล้วเรามีอะไรโปรโมชั่นวันเปิดร้านอะไรยังไงไหมฮะ
มีแน่นอนครับ
อ่ะ
มีแน่นอนก็ตอนนี้กำลังคิดกิจกรรมว่าอาจจะทำให้เป็นใครมาตัดส่งรูปกลับมารีวิว เราก็เอาชื่อมาจับฉลากแจกโปรเมสตัวท็อปที่สุดของร้านอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไอโปรเมนนี่คือไอที่เซ็ตผมใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ฮะ
ก็คิดว่าจะทำกิจกรรมนี้ก่อน แล้วก็อาจจะมีรางวัลที่สองเป็นเสื้อของร้านอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้มีโลโก้ร้านแล้วก็กำลังจะทำเสื้ออยู่
ฮะฮะ
ครับ
ครับเป็นที่น่าติดตามมากตรงนี้นะครับ
Alley cat. She's my alley cat. Alley cat.
สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาหรือคนที่กำลังอยากจะมาก็มาใช้ได้ครับตรงนี้มีโปรโมชั่นร้านใหม่ๆดีๆแนะนำแน่นอน
สำหรับตัวผมเองผมตัดไม่ได้ครับ
ผมตัดไม่ได้ครับเพราะผมไม่มีให้ตัดนะฮะต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยตอนแรกอยากจะมาตัดแล้วขอน้องในร้านแล้วอย่าตัดมากเลยผมอะแต่
เปลืองเจลครับเปลืองเจล เซ็ตไม่ขึ้น
ตอนแรกกะจะต้องไปต่อก่อนต่อไม่ได้อีกผมสั้นเกิน
เออ
ก็ว่ากันใหม่
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสองร้านเลยครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนเท่ๆหล่อๆ
โอเค
หนวดๆคึมๆกันไป
จ้ะจ้ะ